สถานการณ์แบบนี้ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ และความจำเป็นของการใช้ชีวิตทุกวันนี้ มีสิ่งต่างๆ มากมายที่เราต้องดูแลและรับผิดชอบ มันจะผ่านไปได้ง่ายๆ หรือยากๆ อันนี้มันอยู่ที่วิธีคิดของเราเอง ถ้าเราคิดว่ามันยากมันก็ยาก ถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็จะง่ายแสนง่ายอย่าไปคาดหวังกับอะไรต่างๆ รอบตัวให้มากเลย ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคาดหวัง แต่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบรู้จักตัวเองให้มากพอ ลึกลงไปข้างในถามตัวเองว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหน แน่นอนคำตอบคือการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้วันนี้ เพราะผมเห็นหลายคน มีภาระความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายรอบตัวไปหมด รวมทั้งตัวผมเองด้วย ไอ้นั่นก็จะทำไอ้นี่ก็จะเอา แต่เวลาที่เรามีมันมีเพียงจำกัดจริงๆ ผมในฐานะผู้บริหารโรงงานผลิตเกี๊ยวทรงเครื่อง ก็พยายามทำตัวเองให้สุดความสามารถ ทั้งในเรื่องของการควบคุมการผลิต การส่งออกให้ทำออเดอร์ของลูกค้าแต่ละเจ้า ให้เขาเอาไปเพื่อที่จะสานต่อส่งต่อให้กับลูกค้าพวกเขา วันนี้ทำทันก็ดีไปวันไหนทำไม่ทันก็ขอเลื่อนหน่อยอย่าว่ากันนะ อันที่จริงก็อยากทำให้ทันทุกเจ้า แต่คุณดูงานผมว่ามันละเอียดละออขนาดไหน ขนาดไข่เค็มธรรมดาที่เป็นไข่เป็นฟองๆมาแล้ว ทำไมผมต้องมาทุบๆให้แตกละเอียด แล้วมาปั้นขึ้นรูปใหม่คุณคิดว่ามันง่ายหรอ เปล่าหรอกถ้าใส่หมดทั้งฟองมันก็คงจะไม่ได้เรียกว่าเกี๊ยวไส้ไข่เค็ม งั้นก็ขายไข่เค็มกันทั้งฟองกันไปเลยดีไหมฮ่าฮ่าเปล่าหรอกเปล่าหรอก มันเป็นสูตร ถ้าใส่หมูขนาดนี้ ใส่ไข่ขนาดนี้ มันถึงจะได้ความอร่อยที่ลงตัว รสชาติที่ได้จะมีความเค็มๆนัวๆหอมไข่เค็มอ่อนๆ และมีรสหวานของหมูเด้ง กินแล้วมันลงตัวพอดี สูตรนี้เป็นความลับนะอย่าบอกใครลอง เอาไปทำดูได้ตอนแรกผมลองทำกินดูก่อน แล้วลองทำขายผมเห็นมีลูกค้าหลายคนติดอกติดใจ ลองชิมแล้วกลับมาซื้อซ้ำ ผมเลยเอามาทำราคาส่งให้พ่อค้าแม่ค้าขายตลาดซะเลย ผลตอบรับดีมากเลยครับ เพราะเราใช้ของเกรด A ทั้งหมด พรีเมียมทั้งหมด ผู้บริโภคลูกค้าที่เป็นคนกินก็พึงพอใจ กับรสชาติความแปลกใหม่นี้ เดี๋ยววันหลังจะเอาไส้อื่นๆมานำเสนอวิธีการ หรือเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการทั้งหลาย ไว้รอชมได้เลยนะครับ คุณได้ยินเสียงเคาะโต๊ะนั่นไหม วันๆผมได้ยินแต่เสียงเคาะโต๊ะ นั่นคือเสียงของฝ่ายผลิต ที่เขากำลังเตรียมออเดอร์ส่งออกให้คุณ ถ้าวันไหนไม่มีเสียงเคาะโต๊ะ แสดงว่าออเดอร์ส่งครบแล้วนะครับ รอรับหน้าบ้านได้เลยฮ่าฮ่าระบบขนส่งทุกวันนี้ก็ดีจริงๆ รวดเร็วทันใจส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ควบคุมอุณหภูมิตลอดระยะการขนส่ง รับรองสินค้าไม่เน่าเสียแน่นอนครับ หากเกิดการเน่าเสียถ่ายรูปคลิปวิดีโอมาเดี๋ยวผมเคลมให้ มีหลายคนยังไม่ได้ตัดสินใจ ดูคลิปก็หลายคลิปแล้ว ว่าจะสั่งไปขายก็ยังไม่ได้สั่งสักที เพราะรอเวลารอความพร้อม ผมต้องบอกแบบนี้นะครับ ความพร้อมคือมีเงินพร้อมมีเวลาเหลือเฟือ แต่เอาเข้าจริงๆ มันเป็นแบบนั้นได้ตอนไหนบ้างครับ มันยากมากเลยกับคำว่าความพร้อม ทุกวันนี้ผมทำทุกอย่างไม่ต้องรอความพร้อม ทำทุกอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันพร้อมความ หลายคนก็เช่นเดียวกัน เขาตัดสินใจไม่ต้องรออะไร แล้วอะไรอะไรที่เขาต้องการก็จะเกิดขึ้นโดยที่ไม่รอ ลุยครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้มันเป็นงานที่ส่งเสริมจากจุดที่เป็นอยู่ไปยังอีกจุดที่เราอยากจะเป็น ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมไว้นะครับ จะมีคลิปดีๆ มาให้อีกขอบคุณและสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ